สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะพาน้องทุกคนไปเฉลยข้อสอบนายสิบตำรวจปี 64 กันครับผมเดี๋ยวจะไปเก็บในเรื่องของสถิติกันสัก 4 ข้อครับผมเดี๋ยวไปดูติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับผมโอเคไปลุย เอาเรามาลุยกันต่อครับในข้อที่ 6 ครับในเรื่องของอะไรสถิติเนาะแต่ก่อนหน้านั้นก็ใครยังไม่ดูเนาะเรื่องพื้นที่แรงเงาก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้แล้วก็เรื่อง เซตเนาะเรื่องเซตแล้วก็เรื่องร้อยละเปอร์เซ็นต์เนาะก็ย้อนกลับไปดูได้โอเคเข้าสู่ข้อที่ 6 ครับผมบอกว่ากำหนดให้ข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยข้อมูลชุดหนึ่งเนาะมีตามเนี้ย12 14 14 16ว่ากันไป แล้วมัธยฐานเท่ากับฐานนิยมอ่ะ ต้องดูก่อนนะข้อมูลเนี่ยเรียงจากน้อยไปมากยัง เรียงยังครับเรียงแล้วถูกป่ะ12 14ไล่ไปทีนี้เราอยากได้ฐานนิยมกับมัธยฐาน เท่ากันฐานนิยมเท่ากับ16เมื่อฐานนิยมเท่ากับ16นี่หูกระจอกมากเลยเนาะแสดงว่าเขาแอบบอกอะไรมา เขาแอบบอกว่าตัวนี้มันเห็นไหม14 2ตัว16 2ตัว22ตัวฐานนิยมเท่ากับ16แสดงว่า a คือ16เห็นปะจบแล้วครับแค่นี้ โอเค เคลียร์เนาะแล้วทีนี้โจทย์บอกว่า มัธยฐานก็คือค่าเม็ดเนาะค่าเม็ดจริงๆไม่ต้องหาก็ได้เนาะเม็ดก็คือ16หามัธยฐานยังไงก็สมมุติพี่ตัดหัว3ตัวพี่ก็ตัดท้าย3ตัวเห็นปะแล้วพี่ก็ตัดนี่แสดงว่าเนี่ยก็คือ16ได้เลย โอเค เคลียร์เนาะจริงๆถ้าตรงนี้ไม่บอกฐานนิยมเท่ากับ16นะ แค่บอกว่ามัธยฐานเท่ากับฐานนิยมเนี่ยน้องก็ต้องรู้ทันทีว่าตัว a คือ16โอเคป่ะจริงๆตรงนี้ต้องดูนะว่าโจทย์จริงๆเนี่ยให้มายังไงอันนี้เป็นโจทย์จากความจำของน้องๆหรือเด็กๆที่ไปสอบเนี่ยอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างก็ไม่ว่ากันแต่ว่าให้ดูวิธีการคิดสมมุติว่าไม่ให้ตัวนี้มาแล้วบอกว่ามัธยฐานเท่ากับฐานนิยมก็ต้องทำได้พี่ตัดไป4พี่ตัดไป4แสดงว่าตรงนี้คือมัธยฐาน ฐานนิยมก็ต้องเป็น16ด้วยเช่นกัน โอเคเคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นครับหาต่อจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ x bar x bar ก็จะได้เป็นซิกมา x ส่วน n ถ้าทำจริงๆก็ต้องทำแบบนี้ครับก็เอา12 14ก็ต้องมานั่งบวกกันแบบนี้แหละ14 16 16 16 20 20 25หารด้วยกี่ตัว นับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็หาร9ไม่มีอะไร อันนี้ทวนสูตรเฉยๆเนาะ โอเคอ่ะคิดเลขครับตัวนี้เป็น2เป็น6เป็น10 10 16 16 22 28 28ก็จะเป็น33ทด3เนาะ ทด3ปุ๊บเป็น4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9เป็น9เป็น11เป็น13เป็น13ก็เป็น15โอเคก็ได้153ส่วน9 919ครับเหลือเศษ6เป็น63ก็17นั่นเอง จบครับแค่นี้ ได้แบบนี้ครับ โอ้ย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวถ้าคนไม่อยากคิดแบบนี้อยากจะลัดในการคิดเลขนิดนึงนะดูนะพี่จะลัดให้นิดนึง ในการคิดเลขสมมุติว่าพี่เบิร์ดบอกว่า x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n เหมือนเดิมเนาะ ไอตัวเนี้ยพี่เอาแค่ สมมติพี่ลบตัวนี้ทิ้งไป ลบ10ทิ้งไปอ่ะดูนะพี่จะทำยังไง ตรงเนี้ยเลขมันต้องบอกว่าเลขมันยังน้อยอยู่ถูกป่ะเลขมันยังน้อยอยู่สมมุติพี่เบิร์ดลบ10ทิ้งไป แสดงว่าตัวแรกพี่ก็จะเหลือ2ถูกป่ะเหลือ4เหลือ4เหลือ6เหลือ6เหลือ6แล้วก็เหลือ10เหลือ10แล้วก็เหลือ15ถูกไหม โอเค เคลียร์ป่ะเราก็คิดเลขนะครับตัวนี้เป็น8ตัวนี้ก็เป็น10เป็นก้อนนี้เป็น10ก้อนนี้ก็เป็น18ก้อนนี้ก็เป็น20ก็เป็น35ถูกป่ะ35กับ18ก็เป็น53ก็เป็น63 63มี9ตัวก็หารปุ๊บมันจะได้เป็น7แต่ตอบ7ตรงนี้ไม่ถูกถูกป่ะเมื่อกี้เราลบตัวนี้คือ10เราก็บวกกลับไป10แบบนี้ มันก็จะได้เป็น17เท่ากันเห็นป่ะอันนี้คือการลัดในการคิดเลขหรือเป็นทริคในการทำนั่นเอง โอเค อันนี้จะมีประโยชน์มากสำหรับกรณีที่เลขมันเยอะๆแต่อันเนี้ยเลขมันน้อยๆก็อาจจะไม่ค่อยเห็น feeling นั่นเองหรืออีกแบบนึงครับถ้าคนขี้เกียจคิดเลขแบบนี้ ก็มีหลักการคิดเลขแบบนี้ครับตัวนี้เป็น10ถูกป่ะ หลัก10พี่ก็คิดแบบนี้ก่อนครับ10 20 30 40 50 60 60กับตัวนี้40เป็น100เป็น120พี่ก็คิดก่อน120แล้วพี่ค่อยบวกหลักหน่วยก็ได้บวกหลักหน่วยมาครับเป็น2ตัวนี้เป็น8เป็น10เป็น10กับเป็น10กับ18ก็เป็น28ก็บวกเป็นปุ๊บเป็น33เห็นป่ะมันก็จะได้153เท่ากันก็คือได้มาเท่าตรงนี้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งเขียนแบบนี้เรียงอีกทีหนึ่งก็ได้แล้วแต่เนาะตรงนี้ก็ฝึกเอาใครถนัดแบบไหนก็ทำดูแต่ทีนี้พี่ก็ทำให้ดูหลายๆแบบทั้งวิธีจริงแบบนี้ แล้วก็วิธีลัดแบบนี้แล้วก็ทริคในการคิดเลขแบบนี้ก็ลองดูแล้วกันโอเคให้เป็นแนวไว้แล้วกันอ่ะไปต่อครับ ข้อ7บอกว่า ข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยคือแบบนี้7 6 a 2a มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ5แสดงว่าไอตัวข้อมูลนี้ยังไม่ได้เรียงถูกปะเราก็มาเลยครับ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ข้อมูลยังไม่เรียงก็ช่างมันแล้วโจทย์ถามว่ามัธยฐานมีค่าเท่าไหร่ก็ต้องไปหา a ออกมานั่นเอง x bar คือ5ครับ sigma x ก็จับบวกกันเลยครับ7บวก6ก็เป็น13ถูกปะ13บวกกับอีก2ก็เป็น15ได้15เนาะ ตัวนี้ติด a บวก 2a ก็เป็น 3a แล้วตัวนี้เป็น a กำลังสองก็เป็น a กำลังสองบวก 3a แล้วก็บวก 15 แบบนี้ โอเค ซิกมา x หารด้วย n ครับ n มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 ตัวก็หาร 5 คูณไขว้ปกติครับ 5 ตัวนี้ย้ายขึ้นไปคูณข้างบน แล้วก็พลิกสลับได้แบบนี้ถูกป่ะ แล้วก็พลิกสลับซ้ายขวาเนาะ ก็จะเป็น a กำลังสอง บวก 3a บวก 15 ตัวนี้ย้ายขึ้นไปคูณก็ 5 5 25 ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นครับก็จะได้เป็น a กำลังสองบวก 3a ตัวนี้ย้ายมาลบปุ๊บก็จะเป็นเท่าไหร่ครับลบ10เท่ากับ0อันนี้ก็เข้าสู่เรื่องการแยกสมการพหุนามถูกปะแยกได้ก็ให้แยกก็เป็น a กับ a วิธีการแยกครับก็ดูครับหน้าคูณหน้า a คูณ a ได้ a กำลังสองเรียบร้อย ทีนี้เราก็ต้องหาตัวหลังครับคูณกันได้ลบ10บวกกันได้ 3a ตัวนี้เป็นลบตัวนี้เป็นบวกแสดงว่าเราจะได้ลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่ง โอเค อะไรคูณกันได้10บวกกันได้3ก็จะต้องเป็น5กับ2ถูกปะ ได้เป็นตัวนี้ โอเคโอเคป่ะอ่ะทีนี้เช็คครับหน้าคูณหน้าได้หน้ากำลังสองเป็น a กำลังสองเรียบร้อย หลังลบ2คูณ5เป็นลบ10เรียบร้อยโอเค ตัวใกล้ลบ2คูณ a เป็นลบ 2a โอเคป่ะ ตัวไกลครับได้เท่าไหร่ครับ5คูณ a ก็เป็น 5a บวกกันก็เป็น 3a จริงๆได้ตรงกลางใครแยกสมการไม่เป็นก็ช้าๆแบบนี้ก่อนได้ไม่เป็นไร <coughs> 2ตัวนี้คูณกันจับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0จะหาตัวนี้พี่ก็เอามือปิดตัวนี้เราจะได้ว่า a ลบ2เท่ากับ0ย้ายข้างให้เรียบร้อย a ก็จะได้เท่ากับ2พี่จะหาตัวนี้พี่ก็เอามือปิดตัวนี้ a บวก5เท่ากับ0แสดงว่า a ก็คือลบ5อ่ะพี่ก็ได้มา2ตัวแบบนี้ถูกป่ะทีนี้แอบดูตัวนี้นิดนึงครับถ้าตัวเนี้ย a มันเป็นอะไรครับ a มันเป็นลบ5จะเกิดอะไรขึ้นมันไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่าไอ้ข้อมูลชุดเนี้ยมันจะต้องเป็นจำนวนบวกมันไม่มีจำนวนที่ติดลบมานั่นเองโอเคเพราะฉะนั้นลบ5เราก็ไม่ใช้ครับลบ5ไม่ใช้เราก็เรียงเลยครับตัว a ตัวนี้น้อยสุดก็คือ2โอเคขยายเข้าไปหน่อยเนาะตัวนี้คือ2เนาะตัวนี้คือ 2a ก็จะคือได้4ถูกป่ะ แล้วก็ a กำลัง2ก็คือตัวนี้คือ4บวก2ก็จะเป็น6ใช้ไปแล้ว3ตัวก็เหลือ6แล้วก็เหลือ7โจทย์ถามมัธยฐานพี่ก็ตัดหัว2ตัวตัดท้าย2ตัวเหลือตัวตรงกลางครับแสดงว่าตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวเม็ดมัธยฐานนั่นเองเม็ดก็คือมาจากมีเดียนคือค่าตรงกลางถูกปะก็ตอบเท่ากับ6โอเคเม็ดเท่ากับ6เนาะข้อนี้ เพราะฉะนั้นเม็ดเท่ากับ 6 ก็ไม่ยากเห็นป่ะง่ายๆเนาะ อ่ะไปต่อครับไปต่ออ่านโจทย์เลย อันนี้เป็นเรื่องการแก้ข้อมูล ถูกผิดลองทำดูครับผม บอกว่าอะไรอ่านโจทย์ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ย เท่ากับ 7 ก็คือ x bar ถูกปะ ผลรวมของข้อมูลเท่ากับ280ก็คือ sigma x โอเค ถ้าแบบนี้ครับให้น้องมาทำแบบนี้ตีตารางก่อน น้องก็บอกเอาพี่ตีทำไมอ่ะผิด ถูกมันคือการแก้สมการถูกผิดนั่นเองถูกป่ะการแก้ x bar ถูก x bar ผิด ดูนะแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เขาให้มามันคือ x bar ผิด x bar ผอคือผิดเนาะตัวนี้ก็คือ sigma x ผิด เท่ากับ280แล้วเราก็จะได้ n ที่ผิดออกมา อ่านโจทย์ครับถ้านำข้อมูลออก1ตัวดูนะออก1ตัวแสดงว่าจากเดิม n เนี่ยออกไป1ตัวก็จะต้องเป็น n ลบ1เห็นปะเราจะได้แก้ใส่แบบนี้ได้ง่ายๆโอเค เอาข้อมูล1ตัวคือ46เอา46ทิ้งไปก็จะได้แสดงว่าเราจะได้ซิกมา x ที่ถูกเนี่ย ก็คือ280ถูกปะแล้วเราก็ลบ46ทิ้งไป โอเคหา x bar ใหม่นั่นเอง เก็ตเนาะ เพราะฉะนั้นครับ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ปึ๊บ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ดูนะพี่จะทำไงสมมุติว่าพี่ดูฝั่งนี้ที่ถูกก่อนทำยังไง เราก็จะได้เป็น sigma x ใหม่เนี่ยก็จะเป็น280ลบด้วย46หารด้วย n ลบ1แต่สังเกตเห็นไหมว่ามันติด n อยู่ n หายังไงก็มาจากฝั่งเนี้ยที่พี่โยงไว้ตรงนี้เอาเส้นเดียวพอ เหมือนเดิมครับ x bar คือ7 sigma x ก็คือ280ส่วน n เพราะฉะนั้นคูณไขว้ไปครับ n ก็จะได้เป็น280ส่วน7ก็จะเป็น40นั่นเอง โอเคไหม พอ n เป็น40เราก็เอา40เข้าไปแทนตัวนี้ เห็นปะแล้วก็ลบเลขครับ ตรงนี้446 46สิทำไมเป็น460พอเราลบเลขปุ๊บเราก็จะได้เป็นตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ0ลบไปก็จะเหลือ4ถูกไหม ตรงนี้ก็เลยเหลือ27ลบมาก็เลยเหลือ23หารด้วย40ลบ1ก็จะเป็น39แบบนี้ โอเค อะไรคูณกันได้ ลงท้ายด้วย4นะ9อะไร9 6 54เราก็เดาครับน่าจะเป็น6ไหม39 2 3 4ถ้าเป็น6ก็9 6 54 6 3 18ก็เป็น23พอดีเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ x bar ก็คือ6ก็ตอบ ตอบเรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอเคป่ะก็ วิธีจริงก็คือแบบนี้นั่นเอง โอเคเนาะโอเคเนาะถ้าเป็นวิธีลัดเขาก็จะมีสูตรบอกอยู่ว่าอะไรนะ x bar ถูกเท่ากับ n ผิด x bar ผิด ลบ x ผิดบวก x ถูกหารด้วย n ถูกก็ว่ากันไปแต่ว่าอันนี้เอาแบบนี้ก็พอเนาะวิธีการทำง่ายๆครับอย่าลืมมาตีตารางแก้ให้มันถูกต้องแล้วก็ค่อยๆแกะออกมาก็จะทำได้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ข้อสอบในสิบตำรวจจะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่เนาะก็ทำได้เลยอ่ะไปต่อครับ ข้อต่อไปครับเป็นข้อที่9ครับเราจะเป็นเรื่องใหม่ในเรื่องของในสิบตำรวจเนาะจะเป็นสถิติในเรื่องอันใหม่ในการเรียกว่าโค้งปกติโค้งเบ้ซ้ายโค้งเบ้ขวาว่ากันไปถูกปะแต่ถ้าเป็นเรื่องของหลักสูตรเนี่ยมันจะมีอยู่ในเรื่องของสถิติอยู่แล้วไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่อะไรเนาะไม่ว่าจะเป็นม.ต้นไม่ว่าจะเป็นม.ปลายจะอยู่ในสถิติตรงนี้อยู่แล้วอ่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนครับถ้าโค้งปกติเนี่ยจะเป็นรูปร่างหน้าตาอารมณ์ประมาณนี้เอาใหม่ โค้งปกตินะ จ้ะ แหม สวยสดงดงามเหลือเกินอ่ะเอาประมาณนี้แล้วกัน โค้งปกตินะครับตรงเนี้ยถ้าเป็นพื้นที่ใต้โค้งเนี่ยทั้งหมดนะทั้งหมดเนี่ย พื้นที่ใต้โค้งมันจะเป็น1โอเคป่ะ แล้วจะแบ่งด้านซ้าย 0.5 ขวา 0.5 โอเค ถ้าเป็นโค้งปกตินะครับ x bar เม็ด โหมดเนี่ยจะเท่ากัน โอเคทีนี้มันจะมี2ตัวครับเรียกว่าเบ้ซ้ายกับเบ้ขวาพี่ว่าแบบนี้ ปึ๊ด กับแบบนี้ พี่ให้เวลาดูครับอันไหนเบ้ซ้ายอันไหนเบ้ขวา ถ้าน้องบอกว่าอันนี้เป็นไงเฮ้ยมันอยู่ด้านอะไรมันอยู่ด้านซ้ายเป็นเบ้ซ้ายป่ะพี่เบิร์ดจะบอกว่าผิดทันทีเฮ้ยอันนี้อยู่ด้านขวาเป็นเบ้ขวาป่ะก็ผิดทันทีนั่นเอง ถ้าเป็นวิธีจำถ้าเจอกันแบบสอนแบบเห็นหน้าเนาะ เราจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเบ้ขวาก็เอามือขวาตบตบยังไงครับจินตนาการนะพี่เบิร์ดเอามือขวาเนี่ยตบตรงนี้ตบปุ๊บกราฟมันพุ่งมาตรงนี้ เห็นปะกราฟหัวกราฟเนี่ยหัวกราฟตรงนี้มันพุ่งมาด้านนี้เห็นปะ มันพุ่งมาด้านซ้ายเหมือนเราเอามือขวาตบอ่ะก็เป็นเบ้ขวาตัวนี้เป็นเบ้ขวา ตัวนี้ครับพี่เอามือซ้ายตบหัวกราฟก็จะพุ่งมาฝั่งนี้เป็นเบ้อะไรเบ้ซ้ายนั่นเอง โอเค องค์ประกอบของเบ้ซ้ายเบ้ขวาจำยังไงจำไอ้ย่อสูงสุดเนี่ยครับย่อสูงสุดคือโหมด โหมดคือฐานนิยมโอเคตรงกลางเนี่ยคือเม็ด และอีกตัวหนึ่งก็คือ x bar โอเค ดูครับตรงนี้คือโหมดคือฐานนิยม ตรงกลางคือเม็ด และอีกตัวหนึ่งก็คือ x bar แค่นั้นเองจำแค่นี้ ตรงกลางคือเม็ดไอตัวยอดยำแหลมคือโหมด แล้วก็ x bar อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้อ่านโจทย์ครับเขาบอกว่าไอตัวนี้คือกระจายแบบใดเราก็ดูครับ 8 9 10 12 13 15 17 17 วงกลมหรือขีดเส้นใต้ไปครับ เป็นไง ฐานนิยมถูกปะคือโหมด อยู่ด้านมาก อยู่ด้านมากก็จะอยู่ด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็นเบ้ซ้ายเอาซ้ายตบจบครับ ที่เหลือไม่ต้องหาแล้วก็ได้ครับ เพราะว่าจะไปนั่งหาเม็ดจะไปนั่งหา x bar ก็ใช่เรื่อง ถ้าอยากจะหาเม็ดมัธยฐานจริงก็ตรงนี้ตัด 4 ตรงนี้ตัด 4 เม็ดก็อยู่ตรงกลาง แสดงว่าเม็ดก็คือ 14 นั่นเอง โอเค อยากจะหาก็หาครับ แต่ว่าเท่านี้ก็พอไม่ต้องหานั่นเอง เสียเวลา ยิ่งใครไปหา x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n อีก พี่เบิร์ดก็บอกว่ามันก็จะช้าไปอีกนั่นเอง โอเคเนาะ ก็เป็นไอเดียเนาะ โค้งปกติ เบ้ซ้ายเบ้ขวาก็ว่ากันไปครับผม โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันให้กับคลิปนี้ แล้วก็ให้กับเพื่อนๆที่น้องรักได้เลยครับผม โอเค ใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้ตาม QR code ที่ขึ้นไว้ได้เลยครับผม เป็นการสนับสนุนช่องทางนี้ไปในตัวอีกหนึ่งรอบครับผม โอเคครับ คลิปนี้มาประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ